วันนี้เราก็มาแบบขับรถเล่น โอเคครับนี่ก็แบบ วันนี้เราก็มาแบบขับรถเล่นเราต้องหยอดตังค์ หยอดตังค์กันไปเลยครับ สิบบาทนะ ตอนนี้เรามีทุนยี่สิบบาท กดไงเนี่ยนี่ครับ นี่ครับ เราจะเลือกรถ เฮ้ย แลมโบกินี่เลยนะ
แลมโบ
โอ้
ที่ไหนทำไม่ใช่แลมโบ
กด select
เฮ้ยแต่สวยจริงนะน้องจะสวยจริง
นี่ขับรถครับ ขับรถชิวๆ
นี่ผมก็พบกับตากล้องมาเลย
นี่ครับมาแล้วครับนี่ครับโอ้โห โอ้ดูพวงมาลัยนะดูพวงมาลัยนะ นี่ฮะดูพวงมาลัยครับ ครับไปครับไปครับ
ติดตีนนะ
เอ้ยเอ้ยเนี่ยดูพวงมาลัยนี่ ไปครับผม เนี่ยครับ ขับชิวๆ โอ้ ไปโดนชนว่ะ นี่ครับนี่ครับ
เบียร์ขึ้นนี่เบียร์ขึ้นนี่เบียร์ขึ้นนี่
เนี่ย นี่เรียบร้อยครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
เอ็งนี่มันขั้นเทพดีกว่า
เป็นไงครับนี่ครับเรียบร้อยครับ อืม อันนี้ครับเพิ่มบูทครับผม นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โห นี่นี่นี่ครับ โคตรแจ่ม ครับผมนี่บูทครับ มา อ่า
รถไม่แรงนะแต่เสียงแรง
นี่ครับนี่ครับอุ้ย โอ้ไปครับไปครับตาบ ครับเรียบร้อยครับ ไปครับนี่ครับอือหือหือโอ้โหมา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  มาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย ไปครับนี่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 โอ้โห ของแท้ ครับผม วันนี้เราก็มาถ่ายคลิปชิวๆขับรถเลยนะอุ้ย โอ้โหดูดิ ขับชีวิตจริงจะตายแล้ว
ขับชีวิตจริงจะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ตายตั้งแต่มึงขับรถชนละ
ไปครับ โคตรมานะครับผม เหยียบบูทไปนะนี่นี่คูณสามด้วยเป็นไงโอ้โห อ้าว เรียบร้อยครับว้าว take over ครับไปครับ
เทคโอเวอร์คืออะไรวะเกมโอเวอร์ไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนผู้คนไง
อ๋อเทคโอเวอร์
สับภาษาอังกฤษนี่เรียบร้อยครับ ไปครับ
นะฮะ
มามามา พวงมาลัย
รถแรงนะครับรถแรงมากเลยครับ
พวงมาลัยไม่ค่อยดีนะครับ อืม นี่ครับไปครับ เหยียบเต็มครับสองร้อยครับ พอดีชอบขับรถเร็วด้วย นี่ครับไปครับคูณสี่ครับผมอู้ย มา มา นี่ครับนี่ครับ นี่ เรียบร้อยเป็นไง แม่งตายไปเลยไอ้เหี้ยตายโง่ไอ้เหี้ย นี่ครับ ไหนครับเก่งไหม มาดิเออนี่เป็นไงเป็นไง โคตรเก่งโคตรเก่งโคตรเก่ง นี่ takedown สิบนะครับ takedown สิบ takedown สิบนะครับผมโอ้โห แล้วเหยียบหมดละเหยียบหมดหลอดอะดูดิดูดิ โอ้ย ไปโคตร
ขับไปร้อยเลยเหรอ
ขับร้อยครับพอดีชอบขับรถเร็วอะ แม่ด่าอุ้ย
โอ้โห
อืม
นี่นะครับ
หมดแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะหมดแล้วนะ
หมดแล้วครับ เฮ้ยยังไม่หมดครับยังไม่หมดมาครับมาครับมามาครับตอนนี้มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋อยังหมดอีก เฮ้ยกด speed เลยกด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 เทอร์โบดิ
มามาจัดมาจัดตอนนี้มาจัด
ไอ้โทเบอร์โทเบอร์โท
นี่ครับมา
เทอร์โบ
เทอร์โบเทอร์โบดูเทอร์โบดิสามมาครับมาครับมาจัดเลยตอนนี้มาจัดมาจัดมาจัด โอ้ยยับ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 เป็นไงยับยับเป็นไงดูครับดูดูดูครับ นี่ครับยับยับครับสิบสี่นะ มาดิฆ่าตายเลยอ่ะฆ่าตายหมดอ่ะเออนี่มาขับรถเซียนด้วยไงเป็นไงอ่ะ นี่นี่นี่โอ้โหเหยียบร้อยหมดอ่ะ มันมีเบาหรอก นี่ครับนี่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 โอ้ย เห็นหน้าเดี๋ยวนี่นี่นี่มาครับมาครับ
สิบหกแล้วสิบเจ็ดแล้ว
นี่ครับโอ้โห โคตรเก่ง
ชนแม่งไปร้อยแล้ว
ไปครับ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 ตอนนี้ไปครับไปไปไป
มันอยู่คนเดียวดิ
โอ้มัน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 จัดมันจัด อุ้ยมามามา นี่ครับสิบแปดแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยไปครับไปครับนี่ครับมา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  โอ้ยบูทมาหน่อยไปดิพี่อ่ะ อ่า เออแล้วโคตรเก่งเลยโคตรเก่งอุ้ย รถปิวครับ โอ้หมดแล้ว อ่ะเรามาต่อเลยนะโอเคครับเนี่ยแบบเรามาเจอตู้ตีกบนะครับนี่ ใช้เพียงแค่สิบบาทใช้เพียงแค่สิบบาทเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันกบแม่งจะตายกี่ตัวฮะดูกัน เราก็หยอดตังค์ไปเลยนะ ครับเริ่มมาแล้วนะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ มาดิเอา
ไม่ตีไม่ดิ
นี่ครับตายครับตายครับนี่ครับตาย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 ตายครับ ตายครับ
ตายมึงอะก็มาตายแล้วมึงอะตาย
นี่ครับ
มาใช่ไหมมาใช่ไหมนะ
นี่ครับตายครับตายครับ เอ้าหายไปไหนนี่ครับตายครับ นี่ครับตายครับตายครับ หมดแล้วมั้งเนี่ยเอ้า นี่อ่ะตาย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 
เวลาหมดเลย
ตาย อือ
โอ้โห
ตายครับ
มึงตีแค่นี้ มึงอย่าตีเลย
ตายครับ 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 ไม่โอ้โหโดนไม่โดนนะโอ้โหไม่โดนนี่ครับตายครับตายครับ หมดละ โอ้โหหมดแล้วโคตรไวอ่ะ โอ้ยครับก็เออ
เอา
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับวันนี้เหนื่อยมาก
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah?